สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ เชียงใหม่เจ้า
ค่ะและที่นี่นะคะคือวัวลายนำโชคค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารสัตว์เจ้าแรกๆค่ะ ที่เปิดมามากกว่า 40 ปีของเชียงใหม่ค่ะ
งั้นเราไปหาซอกันเลยนะครับ
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดิมทีก็ชื่อร้านวัวลายการเกษตร ทำมากันกว่า 40-50 ปีละ ร้านวัวลายนำโชคแตกมาจากวัวลายการเกษตร สมัยก่อนซ้อทำงานแบงค์และแต่งงานเฮียก็เลยมาเปิดร้านวัวลายนำโชคให้ ลูกจบสัตวแพทย์ ก็เลยขยายสาขาไปที่สารภี ชื่อซูซูเพชรช็อป และลูกก็เปิดโรงพยาบาลสัตว์ซูซู ขายทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่สัตว์ใช้อะไรขายหมด ยาเยอ อุปกรณ์ ทราย ทุกอย่างอ่ะ พูดง่ายๆ accessory มีทุกอย่าง <laughs> ทราย PettoSan ก็เฮียเป็นคนเริ่มแรกติดต่อ ก็ขายกันมาเรื่อยๆ และ PettoSan เป็นทรายที่ดี ก็เพิ่ม volume ขึ้นเรื่อยๆ และราคาก็ไม่แพง <laughs> มันเป็นทรายที่จับตัวเป็นก้อนดีแล้วไม่เหม็น กลิ่นก็โอเค และมีหลายกลิ่นให้เลือก ราคาก็ใช้ได้ไม่แพงมาก ลูกค้าเข้าถึง อันดับหนึ่งก็กาแฟเนาะ แล้วก็มะนาว แอปเปิ้ล โอ้มันดีหมดอะกลิ่น extreme ก็ยังขายดี ร้านวัวลายการเกษตรก็จะอยู่ถนนวัวลาย วัวลายนำโชคก็อยู่ตรงถนนเชียงใหม่แม่โจ้ เลยตลาดรวมโชคมานิดนึง และร้านซูซูเพชรช็อปก็อยู่ตรงสี่แยกยางเนิ้ง เปิด 9 โมง วัวลายนำโชคปิด 6 โมง วัวลายการเกษตรปิด 5 โมง ซูซูปิด 2 ทุ่ม สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเปิดร้านใหม่ หรือได้ราคาในราคาขายส่ง เชิญที่วัวลายการเกษตรเลยนะคะ เรามีทุกอย่างพร้อม
ในนามของบริษัททรายแมว PettoSan ต้องขอขอบคุณวัวลายนำโชคมากครับ ที่ให้การสนับสนุนสินค้าจากบริษัทที่ดีเสมอมาครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ